นะครับ ที่ร่างกายจะสามารถสร้างคอลลาเจนได้เหมือนกับเด็ก แต่พอใช้ผลิตภัณฑ์นะครับของเราแล้วเซรั่มของเราปรากฏว่าผิวพรรณนั้นกลับมาเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่ง
So this is a new category, the new future of skincare. Instead of keep on adding collagen, it's better to tell your skin to go make collagen so you don't have to keep on adding more.
ครับเขาบอกครับว่านี่เป็นวิวัฒนาการในอนาคตนะครับ มันดีกว่าที่คุณจะใส่คอลลาเจนเข้าไปในหน้าคุณ เมื่อคุณใส่คอลลาเจนเข้าไปในหน้าคุณแล้วเนี่ยมันมันร่างกายก็จะผลักคอลลาเจนนั้นออกนะครับ คุณก็ต้องใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีก มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าให้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้น เป็นคนบอกเซลล์ของเราให้ผลิตคอลลาเจนด้วยตัวเขาเอง
And what he noticed, one more very important thing, is that on the side of the, the picture that she did not use Luminesce, you can actually see in there, there's white head and black heads, dirt underneath deep in the skin.
ครับในด้านที่เป็นผิวที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ คุณจะเห็นได้เลยครับว่าจะมีร่องรอยของสิวเสี้ยนอยู่เยอะแยะมากมายเลยใต้ผิวหนังชั้นนั้นครับ
But on the side that she applies Luminesce, you don't see any white head and you don't see any black heads.
ส่วนด้านที่คุณใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ คุณจะไม่เห็นพวกสิวเสี้ยนพวกนี้เลยครับ
And he explained to us the reasons because when as your cells, your skin started making, building collagen, what it does is it pushes, it pushes out the dirt, the white head and the black head to come out. That's why you don't see any white head and black head on the other side.
นี่ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนใช้ได้บางคนบอกว่าเอ๊ะใช้ได้เฉพาะคนอายุมากหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ วัยรุ่นก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าเวลาวัยรุ่นเป็นสิวนะครับ ก็ทาของเราไปนะครับ มันก็จะไปสร้างคอลลาเจนคอลลาเจนก็จะผลักนะครับ พวกสิ่งสกปรกหรือสิวต่างๆ ออกมาจากผิวหนังชั้นในทำให้หน้าคุณนะครับ ดูสดใสเต่งตึงครับ
And I have seen, since then, I have seen a lot of teenagers with acne. They start putting this product on their skin, and something remarkable happens with the pimples.
ครับเขามีหลายคนนะครับที่เป็นวัยรุ่นนะครับ เป็นสิวนะครับอย่างที่ผมบอกครับ แล้วเขาก็ใช้แล้วปรากฏว่าสิวก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ริ้วรอยก็ดีขึ้นครับ
So this product is not only for wrinkles and eye bags, it's great for any, like babies, if they have diaper rash, you can, 'cause it's all natural, you can use it on, on diaper rash and stuff.
ครับจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ใช่ใช้เฉพาะแบบคนที่มีอายุเท่านั้นนะครับ ทุกคนใช้ได้หมด แม้กระทั่งเด็กทารกนะครับ เด็กทารกจะมักจะเป็นรอยผื่นคันนะครับ เวลาที่ใช้แพมเพิร์สพวกนี้นะครับ ทาตัวนี้ไปก็ช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
And it works great on wounds. Like we have, I've seen some people in Taiwan, they're diabetic, they have cut, they have injury, they put this on the wound. It helps the skin to speed up the healing.
ครับเรานอกจากนั้นนะครับเรายังมี หลายผู้ใช้นะครับที่เป็นเบาหวานนะครับ แล้วปรากฏว่าเบาหวานเนี่ยเมื่อเป็นแผลจะหายช้าหรือหายหายเร็วหรือหายช้าครับ หายหายช้านะครับพอมันหายช้าเนี่ยนะครับ ก็ทาตัวลงไปแผลที่ไม่สมานก็หายได้เร็วขึ้นครับ
We have a very famous doctor. He's a dentist in America. He's Thai. He lives in America. So he's a very famous dentist. When he performed dentist surgery on the gum, he actually uses the Luminesce to put on the gum to help speed up the healing.
ครับแล้วก็มีนายแพทย์คนไทยคนหนึ่งซึ่งเป็นทันตแพทย์ชื่อดังในอเมริกานะครับเขาก็ใช้เซรั่มของเรานะครับ ในการช่วยนะครับสมานแผลที่เกิดขึ้นในเหงือกหรือในฟันของเขานะครับทำให้คนไข้เนี่ยแผลสมานดีขึ้นมาก
I don't recommend you drink it, okay? <laughs> But you could put on the, uh, whatever.
เขาเขาไม่แนะนำให้ทุกคนกินนะครับ แต่ก็เอาไปทาได้เลยครับ
And so, I mean, this is truly a breakthrough in the skincare industry, and it is a new category in business that will help us create a big fortune.
ครับคุณลองนึกภาพนะครับว่าวันนี้นะครับคุณกำลังสร้างอุตสาหกรรมใหม่ในตลาดโลก และคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่เข้าร่วมสู่ธุรกิจที่มีผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีใครในโลกนี้เหมือน
I believe in the wellness industry, in the skincare industry, every few years, every five, ten years, there's a new technology, a new product that comes out that will create a new trend, a new category that's gonna provide a tremendous business opportunity for the masses.
ครับเขาบอกว่าถ้าคุณสังเกตในตลาดโลกนี้ดีนะครับทุกๆห้าปีหรือสิบปีในหนึ่งครั้งเนี่ยในวงการเครื่องสำอางจะมีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเสมอและนวัตกรรมใหม่ๆนั้นก็จะสร้างโอกาสเลยครับให้กับคนทั่วไปเพื่อให้มีส่วนร่วมกับโอกาสเหล่านั้นครับ
And this product is a brand new category that and the unique product that nobody else have. We have the worldwide exclusivity on this product.
และให้คุณมั่นใจได้นะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวในโลกเท่านั้นนะครับที่มีแบบนี้และเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นี้ครับ
In the beginning, when I start using this product, the way you apply is very, very simple. You wash your face, you pat it dry, and then you put a pump on the back of your hand 'cause you want your hand to get the benefit as well.
โอเควิธีการใช้ง่ายมากครับล้างหน้าให้สะอาดนะครับเช็ดหน้าให้แห้งแล้วก็เอาตัวเซรั่มของเรานะครับใส่ไว้ที่หลังมือเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียนะครับถ้ามันเสียก็ทามือได้ข้างหนึ่งด้วยนะครับ
And you massage it all over your face and around your eyes, especially the eye bags. I don't use eye cream anymore. I only use this one all over my face.
ครับก็ก็แตะจากหลังมือของท่านนะครับไปที่ใบหน้าแล้วก็ค่อยๆทาทั่วใบหน้ารวมถึงรอบดวงตานะครับเพราะว่ารอบดวงตาเนี่ยสำคัญนะครับเรื่องริ้วรอยมันช่วยด้วยผมยืนตรงนี้เกรงใจท่านต้องเอียงคอ
So af- after that, you just apply your whatever your normal skin regimen that you use.
ยืนตรง ครับแล้วจากนั้นคุณก็ใช้สกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางที่คุณใช้อยู่ทั่วไปได้เลยครับไม่จำเป็นต้องหยุดใช้ตัวอื่นใช้คู่กันไปได้เลย
So before, this product, one bottle lasts me one month before.
เมื่อก่อนนี้นะครับคุณคิมใช้นะครับขวดนี้นะครับหนึ่งขวดต่อหนึ่งเดือน
But when I start noticing the result, anywhere I want lifting, I put it on my neck and everywhere else I want a lifting. <laughs> Now, this bottle lasts me one week.
ครับเขาตอนแรกพอเขาใช้ที่หน้านะครับเขาเห็นว่าหน้าเนี่ยมันยกกระชับนะครับมันตึงขึ้นนะครับเขาก็เริ่มมาทาที่คอคอก็ตึงนะครับเขาก็ลงไปข้างล่างอีกนิดนะครับให้มันตึงขึ้นมาหน่อยนะครับสรุปทุกวันนี้เขาใช้อาทิตย์ละขวดเลยครับตึงทั้งตัว
Everywhere.
ตึงทั้งตัวยกเว้นหูหูไม่ตึงนะครับ
<laughs> uh, my husband, I've been married to my husband close to ten years. Um, my husband, all these years, never, ever used any cream on his face. The only time he washes his face before he go to bed, water, and that's it.
ครับสามีเขานะครับเป็นหมอผู้ชายก็ง่ายๆนะครับสิบปีที่ผ่านมานะครับแฟนเขาเนี่ยนะครับล้างหน้าเสร็จแล้วก็นอนแค่นั้นเองชีวิตไม่เคยทำอะไรกับหน้ามากกว่านี้เลย
But now, every morning and every night, guess what he's looking for? He's looking for my serum. <laughs>
<laughs> เขาบอกว่าจากที่เขาพอสามีเขาได้อ่านข้อมูลเกี่ยวกับซีรั่มตัวนี้เสร็จแล้วนะครับพฤติกรรมเปลี่ยนไปเลยครับตื่นเช้ามาปุ๊บรีบล้างหน้านะครับเอาซีรั่มแย่งภรรยาใช้ทาก่อนเลยครับแล้วรีบกลับบ้านนะครับล้างหน้าเสร็จแล้วก็แย่งภรรยาใช้ทาทุกวันทุกวันทุกวันครับ
And we are definitely giving a facelift to all of network marketing industry.
ครับเราจะเป็นนักธุรกิจนะครับที่น่าดูเด็กที่สุดในในโลกครับพวกเราจะเป็นนักธุรกิจที่หน้าเด็กแล้วกระเป๋าตุงด้วยปรบมือให้หน่อยสิครับ
Not only from the outside, also from the opportunity standpoint. A facelift, be more beautiful, also a lifting in financial opportunity as well.
โอเคครับอย่างที่ผมบอกครับว่านอกจากหน้าคุณจะเด็กขึ้นแล้วนะครับกระเป๋าคุณก็จะมีเงินเต็มกระเป๋ามากขึ้นมากขึ้นเนื่องจากโอกาสทางธุรกิจของบริษัทเรานั้นเจ๋งที่สุดครับ